คูโบต้าเจริญชัยสาขาดอนมดแดงสวัสดีครับ วันนี้ทางร้านก็จะมาแจ้งในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ โปรโมชั่นสำหรับแทรกเตอร์นะครับรุ่น L เนาะโปรโมชั่นสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น L4018 หรือว่า L5018 นะครับ โปรโมชั่นเดือนนี้จะเป็นในส่วนของซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าด้วยนะครับ ผ่อนอีกทีก็คือเดือนมกรานะครับ ปี 2568 นะครับ ถ้าเป็น L50 นะครับ ถ้าหากลูกค้าดาวน์ 50% ขึ้นไปก็จะฟรีดอกเบี้ย 0% นาน 3 เดือนนะครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อุปกรณ์สามารถเลือกได้ 3 ชิ้นเลยนะครับ งวดใหญ่จะตกเดือนธันวาของทุกปีนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าใช้เป็นงวดย่อยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สามารถเลือกเข้ามาเลือกชมกันได้นะครับ ที่คูโบต้าเจริญชัยสาขาดอนมดแดงครับ ทางร้านก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น M นะครับ จะเป็น MU M62 ก็มีนะครับ ในส่วนของรุ่น M นะครับ จะดาวเริ่มต้นที่ 15% นะครับ ลูกค้าเกรด AA Plus สามารถฟรีดาวน์ได้เลยเนาะถ้าเป็นรุ่น L ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ทางร้านจะมีตู้แอร์ให้ด้วยนะครับ ตัว L5018 ตัวคาบินนะครับ ผ่อนนานสูงสุด 10 ปีเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0802263943 ครับ หรือเข้ามาชมที่บริษัทคูโบต้าเจริญชัยนะครับ สาขาดอนมดแดงเนาะทางร้านก็จะมีรถเกี่ยวให้ดูด้วยนะครับ เป็น DC 70 Pro นะครับ ลูกค้าใหม่ดาวเริ่มต้นที่ 30% นะครับ ลูกค้าเก่าเกรด AA Plus สามารถดาวเริ่มต้นที่ 10% นะครับโอเคครับ ยังไงช่วยฝากกดติดตามคูโบต้าเจริญชัยไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ